ชั้นลอย ชั้นลอยจริงๆแล้วฝั่งที่ปรากฏ แต่ถ้าฝั่งเนี้ยถ้าเราจะใช้อะไร เดี๋ยวขอดูจำนวนหลักๆผมว่า แผ่น แล้วก็
ได้ ได้เลย ตรงกลาง เป็นอัตลักษณ์เลยจะปูให้เตียง1,500ส่วนซ้ายขวาเนี่ยจะเป็น เก้าอี้ทั้งหมดและที่เหลือจะเป็นเก้าอี้ทั้งหมดเลย
ถ้าไม่พอ
จะพยายามจะให้ชั้น3เนี่ยมันจบ แต่ไม่รู้จะจบโดยจะยัดยังไงให้จบชั้นลอยมันจะพอไหมเนาะประมาณเก้าอี้ฝั่งนี้วันนั้นมันได้100 กว่าตัว200 กว่าตัว ถ้าฝั่งนี้น่าจะได้ประมาณ400-500ได้อยู่เพราะฝั่งอีกฝั่งมันจะใหญ่กว่า
ชั้นบน ชั้นบนนะอัดเต็มที่
3,000
อาจารย์นะคะกาแฟที่สั่งมามันใช่ไหมคะ ได้อยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่ ไอ้นี่คืออะไรน้ำยาใช่เอามาให้เขา ไม่ใช่อันนี้น้ำยาทำความสะอาด ตอนนี้กำลังไลฟ์สดอยู่
ได้ยินหมดเลย
อ๋อ ไม่เสียงไม่รู้ว่าเสียงเข้าหรือเปล่านะ อนุโมทนาอนุโมทนาทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยวให้ดู นี่นะ นี่นะฮะเดี๋ยวให้ดูป้ายก่อนนะ เห็นไหมอ่ะ สถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดสมุทรปราการ นะครับเอาของมาให้น้องๆนะ เด็กๆนี่เป็นอนาคตของชาตินะ
อ๋อเดินไปเหรอ
แล้วใครจะพาไป
เจมส์ เจมส์ เจมส์
ด้านนี้เลยครับ
ต้องอยู่ไหมเราไม่รู้อ่ะ
ป้ายหาตรงให้เห็นนะครับ ตั้งข้างหน้าเลยครับ อาจจะต้องยกสูงนิดนึงครับ อ๋อตั้งข้างหน้าก็ได้ครับ
อย่าให้บังของ
ไม่บังครับไม่บัง อันนั้นพิงได้เลย
สักครู่นะครับกล้องใหญ่นะครับ แป๊บนึงนะครับ
ทีวีรองเท้านะครับทีวีรองเท้าอันนี้เป็นตู้กดน้ำนี่ ตู้กดน้ำ นะครับตู้กดน้ำทั้งหมด4ตู้นะ4ตู้ แล้วก็ขนมนมเนย
กล้องหลบก่อนแล้ว
นะ
ขออนุญาต <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตแพนด้านอื่น
ฮะ อ๋อ อ๋อได้
เพราะว่าเดี๋ยวจะให้เด็กและเยาวชนเข้ามามันจะมีในส่วนของสิทธิเด็กด้วยได้ค่ะ
เดี๋ยวหันออกครับเดี๋ยวหันออก
โอเคค่ะ
เอาละครับทุกคน เด็กๆก็เดี๋ยวน้องๆจะมาแล้วเนาะแต่ว่าผมจะต้องขอหันหน้ากล้องไปทางอื่นก่อนเชิญชมภาพที่รื่นรมกันไปนะฮะดูธงชาติกันไปดีไหมเนี่ย
ป้ายเหรอ
ดูธงชาติกัน <laughs> ดูธงชาติกันไปก่อนเด้อ เนี่ยน้องๆออกมาแล้วนะครับแต่ว่าจะไม่ให้เห็นจะไม่ถ่ายตอนน้องๆออกมานะ
ไปนะ
บรรยากาศค่อนข้างร่มรื่น ให้ดูรอบๆนะครับผม อันนี้เป็นพวกตึกสำนักงาน เนาะ เป็นสำนักงานเป็นที่จอดรถอะไรอย่างเงี้ยนะส่วนน้องๆเขาจะอยู่ด้านในกัน ตอนนี้เราอยู่กันที่ สถานพินิจนะครับ สถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนนะครับที่จังหวัดสมุทรปราการนะ เอาทีวีสำหรับการเรียนการสอนมานะครับผมเป็นทีวี70กว่านิ้วเนาะ70 72นิ้ว แล้วก็มีตู้กดน้ำให้น้องๆด้วยน้องๆจะได้มีน้ำเย็นกินนะครับ รวมไปถึงขนมนมเนยต่างๆนะมีลูกฟุตบอลด้วยนะครับผมน้องที่เขา ทำผิดพลาดใน ชีวิตมาเลือกทางเดินผิดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะได้มีลู่ทางในการดำเนินชีวิตต่อไปนะฮะ
อ๋อเร็วเหรออาจจะว่าช้าแล้วเนี่ย
สร้างเจดีย์ทำไมรออาจารย์ตอบแล้วกันนะ ใช่เด็กๆดีใจด้วยดูแบบแฮปปี้ดี หนังสือที่อาจารย์จะแจกนะครับเป็นสาธยายธรรมของมูลนิธิพุทธโคตนะครับผมชื่อหนังสือว่าสาธยายธรรมเล่มใหญ่มากนะครับเล่มละ120ติดต่อไปที่มูลนิธิพุทธโคตได้เลยนะครับ พุทธโคตเนี่ยก็คือพุทธะแล้วก็โฆษณานะครับแต่ว่าไม่ตัดสระอาออกแล้วใส่กะลันวิธีสะกดนะ พุทธโคตนะครับ ใช่ดีใจกับเด็กๆด้วย อาจารย์เล็งเห็นประโยชน์เนาะว่า จริงๆเด็กๆเหล่านี้เขาทำผิดพลาดมาในชีวิตนะครับก็ควรจะมีโอกาสเนาะควรจะได้รับโอกาสในการ ได้เปลี่ยนแปลงตัวเองได้ปรับตัวปรับใจให้เข้ากับ
แล้ว
ให้กลับเข้ามาใหม่
ไปไลฟ์นู่น
หันหน้าได้แล้วเหรอ
ได้ เขาขอบคุณอาจารย์อาจารย์เขาบอกอะไรได้
อ๋อจริงเหรอ อันนี้หันหลังนะเด็กๆหันหลังอยู่นะครับน้องๆ ก็จะขอบคุณนะ น้องๆจะขอบคุณอาจารย์
ขอบคุณอาจารย์เบียร์มากๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่แล้วก็ ทุกท่านนะคะแอดมินทุกท่านนะคะพี่หญิงนะคะที่ร่วมกันนะคะในวันนี้นะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
มอบของที่ระลึก
อันนี้คุณเอ๋มีของเล็กๆน้อยๆให้อาจารย์นะคะ
เห็นป้ายเห็นไหม สถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดสมุทรปราการนะ ผมจะพยายามหลบกล้องไม่ให้โดนน้องๆ
คือตอนนี้ผักเรายังไม่โตค่ะก็เลย
อันนี้คือเจ้าหน้าที่
ไม่ผักเรายังไม่โตค่ะก็เลยไปเอาโครงการพระดาบทใกล้ๆมาค่ะเป็นผักปลอดสารพิษ
ค่ะหัวหน้าค่ะเชิญค่ะ
อันนี้เป็นหัวหน้านะครับผมโอ้โห
จ้าขอบคุณมากจ้า
นี้วันนี้ก็มีคุณเจมส์นะครับผมก็คือเป็น ลูกหลานของทางหมอเสงนะครับเข้ามาร่วมบริจาคขนมมาด้วยนะ ก็ฝากขอบคุณ หมอเสงด้วยนะครับผม ที่เป็นเจ้าภาพในเรื่องของขนมนะฮะขนมน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะ
ข้างประตูฝั่งนี้ ซองน้ำตาลข้างนี้ ไม่มีใช่ไหมลองดูว่าอยู่ตรงไหน
อาจารย์คุยกับเด็กๆอยู่นะครับ
จริงๆมีสติ๊กเกอร์อยู่ น่าจะผ้า อ๋อได้ เดี๋ยวเอามาให้เอามาให้ วันนั้นเคยมาข้ามมันก็มีเครื่องอบผ้าแล้ว ซองน้ำตาลไปไหนอ่ะ
คนอย่างอาจารย์ควรมีเยอะๆไม่ควรมีคนเดียวใช่ก็ช่วยกันเป็นสิ เราทุกคนก็เป็นได้นะ หมอเสงครับหมอเสงอย่าเปลี่ยนงองูเป็นกอไก่
อ๋อเดี๋ยวส่งไฟล์ไปไหน อ๋อ ส่งไฟล์ให้ได้ มีไซส์เดียวเหรอไซส์เล็กมีไหมมันใหญ่ไปหรือเปล่า อ๋อมีสองไซส์ ตัวใหญ่โตมโหฬาร
อนุโมทนากับทุกท่านทุกคนด้วยนะถ่ายเสาธงนานอยากเปลี่ยนอย่างอื่นอยากดูอย่างอื่นได้ ได้
ไม่เป็นไรถ้า
ออกจากเสาธงดูดอกไม้ไป
ทีวีนะ ไม่จริงๆไม่ต้องติดก็ได้นะ ไม่เป็นไรเพราะเดี๋ยวเขามีป้ายซื้อตลอดอยู่แล้วมันไม่น่ามีปัญหา
จะดูอาจารย์ใช่ไหมรอก่อนอาจารย์คุยกับน้องๆอยู่นะ
ของใช่
แหลม
ครับ
แหลมเห็นสติ๊กเกอร์หลังโทรศัพท์พี่ป่ะ
สติกเกอร์หลังโทรศัพท์พี่เหรอ
สีขาวอ่ะ
มัน
เล็กๆอ่ะนะ
หมายถึง
ที่เล็กที่พี่เอาติดไว้หลังโทรศัพท์จำได้ป่ะ อยู่ในเคสอ่ะ
มาแล้วจ้า อุ๊ย
เลย
พี่อุทิศบอกสิ343เอาไปทำอะไรบ้าง
3
คุณครูยังไม่ได้ถ่าย กระโถนอยู่ไหนคะกระโถน
กระโถนมีการถามหากระโถนด้วยฮะ พอดีเลยจริงๆตอนแรกวันนี้จะต้องมีไปบรรยายที่โรงพยาบาลเนาะแล้วโรงพยาบาลเนี่ย
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะ
เขา แคนเซิลนะครับช่วงเช้าอาจารย์ก็เลยว่างก็เลยมีช่องในการมา เอาของมาให้น้องๆนะครับของอ่ะซื้อนานแล้วนะซื้อตั้งแต่ต้นเดือนแล้วแต่ว่ายังไม่มีเวลามานะครับตอนนี้อาจารย์มีเวลามาแล้วก็ ดีมากเลยนะครับน้องๆก็จะได้แบบจัดการได้เนาะจะได้ใช้ของจะได้มีลูกบอลเตะกันนะครับ มีอารมณ์ทางเพศให้ไปเตะบอลนะฮะ
ใกล้เกษียณแล้วอาจารย์
เด็กๆมันจะได้มีลูกบอลเตะ
เอาเรียกที่ไหน
อาจารย์แล้วทีนี้จะยังไงเนี่ย
ยังไงอะไร
นี่มาไม่ได้หวังถ่ายรูปอย่างเดียวหวังได้ตัวเลข
ถ่ายรูปหลายหลาย
ทุกวันนี้ไปไม่ได้ใครอยากฟังธรรมไม่ได้อยากว่าได้หวย จะให้เลขอะไรนะ
ไม่ใช่อยากฟังธรรมด้วยแต่หวยมาข้างหลังค่ะอาจารย์
แนวทางทำก็ด้วยค่ะแล้วแนวทางตัวเลขก็ด้วย
อยากถ่ายรูปกับอาจารย์ไหมคะแต่ใส่ไหม
เรียนลูก มา ถ่ายตรงไหนเรา ตรงนี้ได้เลยค่ะ
แม่
ถ่ายพร้อมกันเหรอ
เด็กๆถ่ายรูปกับอาจารย์ก่อนนะ ขออนุญาต
นี่ก็เหรอ
หลบ ให้น้องๆได้ถ่ายรูปกับอาจารย์ก่อนดูเสาธงต่อไป ตอนนี้ แวะพักโฆษณาดูเสาธงนะครับ
ฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้ด้วย หมดไหม ไม่งั้นต้องตัดมาข้างหน้าไหม
เออข้างหน้าส่วน
เออข้างบนก็ได้
สูงไปข้างบนเลยนะไปข้างบนลูกไปข้างบน ขยับไป นั่นแหละ ไว้ค่ะไว้ค่ะ
โอเคในเมื่อเราเปลี่ยนจากเสาธงเราไปดูสิ่งที่น่าสนใจมากกว่าเสาธงนะฮะ นี่เห็นไหม อ่ะ มีสิ่งที่น่าสนใจกว่าเสาธงและเห็นปะ ฝนที่สมุทรปราการไม่ตกนะครับ ดูหน้าแอดมินแทนได้ไหมนี่แหละดูพระไป ดูพระดีกว่า จะได้เกิดกุศลนะฮะ อุ๊ย นี่นะครับอันนี้หน้านะครับอันนี้หลังนะฮะ ตอนนี้น้องๆเขาเรียงคิวถ่ายรูปกับอาจารย์ทีละคนเลยอะ ทีละคนทีละคนนะ ต่อแถวเรียงเลยน่ารักมาก <laughs> น้องๆก็อยู่กันประมาณ10กว่าคนนะครับอยู่กัน10กว่าคน ทำไปเล่นไปนี่บรรยากาศดีมากเลยนะเนี่ย เดี๋ยว ใช่ท้องฟ้าสวยที่นี่ที่สถานพินิจ และคุ้มครองเด็กและเยาวชนนะครับจังหวัดสมุทรปราการนะวันนี้อาจารย์เอา เครื่องเขาเรียกว่าอะไรเครื่องทำน้ำเย็นมาให้นะครับแล้วก็มีทีวี70กว่านิ้วนะครับ72นิ้วสำหรับการเป็นสื่อการเรียนการสอนให้น้องๆได้ใช้ในการเรียนนะครับผมแล้วก็มีเปิดหนังอะไรเงี้ยน้องๆก็ จะได้มีทีวีดูนะ เพราะก่อนหน้านี้ทีวีเขาเป็นแบบทีวี32นิ้วอย่างเงี้ยมันเล็กมากแล้วมันก็ มัน เขาเรียกว่าอะไรเวลาเด็กดูมันก็ต้องเข้ามาดูใกล้ๆจออย่างเงี้ยครับ อาจารย์ก็เลยซื้อทีวีจอใหญ่มาให้นะ แล้วก็มีรองเท้ามีลูกฟุตบอลด้วยนะครับให้เด็กๆได้เตะบอลได้ออกกำลังกายกันนะ ใช่ทีวี72นิ้วครับ แล้วก็หมอเสงนะครับผมทางคุณเจมส์ที่เป็นหลานของหมอเสงเนี่ยเขาก็ มาร่วมทำบุญด้วยนะครับผมก็ซื้อพวกขนมนมเนยต่างๆนะครับเอามาฝากเด็กๆกันเด็กๆก็น่าก็ดีใจกันเยอะเลย ก็ขอบคุณหมอเสงด้วยที่มาร่วมบุญกันในวันนี้นะฮะ เจ้าหน้าที่เขาก็ดีใจกันใหญ่เลยจริงๆอาจารย์เอากล้องมาด้วยนะสำหรับใครที่ฝากที่ส่งกล้องมาให้อาจารย์นะครับขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับผมก็จะมีกล้องหนึ่งกล้องที่ให้เจ้าหน้าที่นะครับได้ถ่ายภาพบรรยากาศข้างในนะ เอาไว้แบบเป็นการโปรโมตตัวสถานพินิจด้วยว่าเราได้ช่วยเหลือเด็กๆไว้ยังไงบ้างนะครับผมก็เป็นสิ่งที่เขา request กันมาก็ขออนุโมทนาบุญกับคนที่ส่งกล้องมาให้อาจารย์ด้วยนะครับผมกล้องถ่ายรูปนะฮะ บรรยากาศนะครับสถานพินิจนะ นี่หันไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้วเดี๋ยวโดนน้องๆนะครับ สัมภาษณ์คุณเจมส์หน่อยสัมภาษณ์ ไม่นะ อนุโมทนาสาธุด้วยครับ ตอนมาเด็กๆรู้จักอาจารย์ไหมรู้จักนะ เขารู้จักอาจารย์กัน มีคนอยากดูแปลงผักมีคนอยากดูแปลงผักอยากได้เลขทะเบียนรถได้เอาเลขทะเบียนรถไปรถใครไม่รู้เอาไป <laughs> อ่ะ ไหนไปดูแปลงผักกันดีกว่าตอนนี้น้องๆเขายังคุยกับอาจารย์อยู่ แต่เด็กๆก็ตื่นเต้นนะวันที่อาจารย์มาบรรยายอ่ะเด็กๆตื่นเต้นกันมากเลยนะครับแล้วก็ ดูเด็ก happy มากด้วยแล้วน้องๆไม่ใช่คนไม่น่ารักเลยนะน้องๆน่ารักนั่งฟังกันดีนะครับมีการถามตอบอาจารย์ อย่างสนุกสนานเลย แต่เสียดายว่าวันนั้นเราไม่ได้ไลฟ์เนาะด้วยความที่มันเป็นสถานที่ทาง เป็นสถานพินิจนั่นแหละก็จะเป็นพื้นที่ปิด นะครับ มันก็จะแบบเขาก็จะไม่ให้ไลฟ์สดไม่ให้ถ่ายรูปไม่ให้เอามือถืออะไรเข้าไป จ้า
เดี๋ยวเราไปฝั่งนู้นพี่
ฝั่งนู้น
เราจะเดินไปไหม
เดินไปดิปะ
พี่หมี
ยังไงอะ
เดี๋ยวเราเดินไปก็ได้มั้งพี่เพราะเดี๋ยวอาจารย์ขับรถไป
เดิน ได้ เดี๋ยวเดินไป กับคนในไลฟ์เนี่ยแหละ อาจารย์จะเดินด้วยแหละเดี๋ยวรออาจารย์มาเดี๋ยวเดินตามอาจารย์นะ เดี๋ยวเดินตามอาจารย์ไป
เดินไปเดี๋ยวเดินไป มันไกลเหรอ แหลมรู้ได้ไง
อยู่มันไม่ใช่อยู่ตรงฝั่งตรงข้ามเหรอครับ
อยู่ฝั่งตรงข้ามนะอ๋อตรงเนี้ยเขาบอกว่ามันไกลอยู่นะ ใช่หรือเปล่า เขานั่งรถไปกันเนี่ย
เอาไงครับ เดินไปไหมอาจารย์
ไม่ถามเขาที่มันไกลไหม
คือ
เขาบอกว่าไกลอยู่นะ
คนจะได้ดูบรรยากาศ
เขาบอกไกลอยู่นะอาจารย์ทำเล่นไปนะ
ถ้าเดินอ่ะ มันเหมือนมันคนละที่มันไม่ใช่นี้เหรอก็นี่ไงศูนย์ฝึกอ่ะหมี
อ้าวไม่ศูนย์ฝึกเนี่ย
อันนี้ไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวเราจะไปศูนย์ฝึกกันศูนย์ฝึกน้องๆที่อาจารย์บอกเนี่ย
ก็นี่ไง
ก็นี่ไง
ก็นี่ไงประตูนี้ไง
<laughs> นี่ครับอาจารย์
หาร้านป่ายางที่มัน
ขับออกไปครับไม่ไกลครับจากตรงนี้ไป ตรงเซเว่นนะครับ
ป่ะ อุ้ย
อาจารย์ครับ
ขออนุญาตถาม
เอารถเข้าไหมหรือว่าเดินไป
เดินไปเดินไปแล้วมา
นี่พี่หมี เอากุญแจรถมาแล้วนะฮะ นี่เลย <laughs> โบกมือทักทาย <laughs> ผมสีทองคือคุณเจมส์นะครับหลานหมอเสงนะ สวัสดีนะครับนี่ นี่คนนี้คุณเจมส์นะฮะ
อ๋อคือผู้หญิงในนี้ก็มีด้วยเหรออ๋อแต่ตอนนี้ไม่มีที่
ชอบดูแนวนอนไปดูช่องอื่นนะครับ
อยู่ด้วยเหรอ อยู่ในที่เดียวกันเหรอเอาแล้วมันแบ่งยังไงอ่ะ
ได้ไหมครับ
วันนี้แบบบรรยากาศดีไม่มีแดดเลยถ้าปกติมันจะต้องมีแดดเนาะ
ได้แค่ไหนบอกนะถ่ายได้แค่ไหนบอก
เมื่อกี้ผมในร้านอาจารย์บอกเดินมาผมเดินขับรถไฟมาเผื่ออาจารย์จะร้อนไปอ่ะเพราะมันระยะทางมันไกลไหมครับ
เจอ FC ระหว่างทาง นี่ให้ดู ศูนย์ฝึกอบรมและ ศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนนะครับชายโอ้ยเอาใหม่พูด ศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนชายบ้านกรุณานะครับบ้านกรุณา อาจารย์กำลังเดินไปนะ พร้อมกับหลานของหมอเสงนะครับ
อ๋อน้องคนนั้น
พี่ถามว่าอะไรนะ
ที่มาคนเดียวพอดีจ้า
พี่ถามว่าอะไรนะ
แฟนเหรอแอบชอบ
แอบชอบมีคนแอบชอบครับอาจารย์ บาปไหม
แล้วก็
อันนี้พี่ว่าจะอยู่นานกว่า
คุณเจมส์หล่อมากนะครับ ก็ คนดูแลตัวเองดีอะนะ
อ๋อตรงนี้เลยมากจะเป็นผู้ชายเนาะ
เราก็ดูแลดีนะพี่ทำไมเราไม่หล่อเท่าเขา
แสดงว่าเราชาติที่แล้วเราไม่ได้รักษาศีลมา
อ๋อ
อยู่กันยังไงวะนี่ตั้ง 800
โภคทรัพย์เราไม่ได้ไอ้นี่มาเยอะ
พวกทรัพย์มันต้องทำทาน แต่ถ้ารักษาศีลมาจะได้สวยหล่อสุขภาพดี
ตอนนี้ก็เหลือประมาณ100นิดๆค่ะ
อ๋อ
แล้วที่เหลือไปไว้ไหนอ่ะ
ก็ปล่อยหมดแล้วค่ะคือเขามีจำแนก
สรุปถามหาคุณเจมส์มากกว่าถามหาอาจารย์เฉยช่องใครนี้ <laughs> มีแต่คนชมคุณเจมส์หล่อครับ
ขอบคุณนะครับ ติดตาม TikTok ได้นะครับ The James ครับ The James
เดอะเจมส์เดอะเจมส์นะครับติดตาม
มีอาจารย์ด้วยนะครับมีคลิปอาจารย์ล่าสุด
ติดตามช่องคุณเจมส์เดอะเจมส์ใช่ไหมภาษาอังกฤษ
ใช่
ติดกันเลยเนาะ
ใช่มีคลิปอาจารย์ล่าสุดด้วยคลิปที่ไปนั่งคุยกันที่หมอเสงนะครับ
เดอะเจมส์ ครับ
ก็เขาก็จะให้มาเรียน
นี่คุณเจมส์นะฮะทุกคนเดอะเจมส์นะครับติดตามคุณเจมส์ได้มีในหน้าช่องก็จะมีคลิปของคุณเจมส์ที่คุยอยู่ที่คุยกับอาจารย์เบียร์ด้วยนะครับ
ประมาณ2 ปีถึง3 ปีค่ะ
อนุโมทนาบุญกับคุณเจมส์ด้วยนะ
ถ้าคดี เยอะอย่างเป็นพวกยาบ้าเยอะ
เห็นหลังอยากเห็นหน้า คือ ผมก็ต้องเดินถอยหลังอะสิถ้างั้นนะแล้วถ้าผมสะดุดล้มขึ้นไปใครจะรับผิดชอบฮะ Service หน่อยเว้ย service service service
เข้าใจเข้าใจ อ๋อเข้าใจเข้าใจ
น่าจะได้แค่นี้เนาะ
น่าจะได้แค่นี้
จะไม่พูดเรื่องนี้
มีหลายคน
สู้ไหวนะแค่นี้เอง
เดี๋ยวไลฟ์สดเราเข้าไปไม่ได้เนาะ ต้องปิด
โทรศัพท์ เงินสด
เดี๋ยวฝากไว้ตรงนี้
บุหรี่ไว้ที่ตู้ได้เลย
เพราะจองจำไม่มีอะไรมา
เดี๋ยวใช้ตัวนี้
แยกตู้ก็ได้ครับ
แรมเดี๋ยวปิดไลฟ์สดไปเลยก็ได้
ได้ครับอาจารย์ครับ
จากตรงนี้เราก็คงไปเลย
ทุกคน
ได้
ขออนุโมทนาบุญด้วยนะขออนุโมทนากับทุกท่านทุกคนที่มีมุทิตาจิตกับอาจารย์ในวันนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณหมอเสงด้วยนะครับผมที่มาร่วมบุญกันนะในการนำขนมนมเนยมาฝากเด็กๆนะครับ อยู่ที่สถานพินิจนะครับตอนนี้เราอยู่ศูนย์ฝึกตอนนี้เราอยู่ศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนชาย บ้านกรุณานะครับ ก็อนุโมทนากับทุกท่านทุกคนด้วยนะเดี๋ยวจะขออนุญาตลงไลฟ์แล้วนะครับอาจารย์ให้ลงไลฟ์แล้วเดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวอาจารย์จะไลฟ์บนรถบนไม่ใช่บนรถบนเกวียนนะครับต่อหรือเปล่าเดี๋ยวรอดูกันนะไปแล้วครับอนุโมทนาครับ